ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาสารคามเนาะค่ะ คุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้สาวเนาะค่ะ ผู้สาวมากอกบักพร้าวซอยเนาะค่ะ คุณตาสารคามนี่ก็มีความสุขเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาสารคามพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณตาสารคามค่ะ
เออหวัดดีหวัดดี เออหวัดดีหลานเออ
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสารคามค่ะ
เอ อ
ฝันว่าจังไดคุณตา
เมื่อคืนนี่ฝัน อันผู้หญิงกับผู้สาวนั่นน่ะเป็นฝันเห็นแต่ผู้สาวยังมา บัดนี้ผู้สาวขี่รถมาบัดนี้
ค่ะ
เอาบักเผาใส่รถมานะ
ค่ะ
เออเอาบักเผาใส่รถมา ว่าที่เอาเอามา ให้ใส่ถุงขนขนใส่ถุง ถุงปุ๋ยนั่น
ค่ะ
เออ
เอามากอกใส่ถุง
เออมากอกใส่ถุง
อืม ค่ะ
อืมเพิ่นเอาบักเผาใส่รถมา
ค่ะ
เอาซอยซอยแน่ ตาพนะว่าซอยแน่พ่อใหญ่พนะเอา สิเอาซอยจังไหนล่ะวะเอาเอาใส่ขนขนลงมาขนจากรถมาให้ ปอกใส่ถุง พนะ
ค่ะ
ก็เลย เอาเอาลงมาที่เราวะบอก เอาลงมาบัดนี้ก็เลย จับ จับลงมา เอาพวกข้าวลงมาบัดนี้เอาใส่ถุงปุ๋ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อืม เอาใส่ถุงปุ๋ยก็จับใส่จับใส่ทั้งยิ้มทั้งหัวนะบอกเฮ็ดเออเฮ็ดแต่ต้อยเขา
ผู้สาวนั่นบ่ ค่ะ ค่ะ
เออ
โอ้
ก็ ใครใส่ถุงปุ๋ยเท่านั้นนี่ล่ะใส่ถุงปุ๋ย ก็ได้หลายเติบพุ่นละ ใส่ถุงปุ๋ย
เกือบเต็มบ่
เออใส่ใส่ถุงใส่ถุงนะใส่ถุงใส่ถุง
ได้จักถุงคุณตา
จำไม่ได้
ในในใจนั่นมักเขาพร้อม
มันก็บ่มักบ่นั่นหรอกแต่ว่ามันแถวเขาถ้าเยี่ยมนะ
อืม
ก็เลย จับให้บักเผาโอ้หลายเติบเด้บักเผา
เป็นผู้สาวหรือเป็นผู้
เป็นผู้สาวมา
กลางคนเป็นผู้สาว
ผู้หญิงผู้สาวอะคักๆผู้เดียว
จะคนคุณตา เป็นผู้เดียว
ซ่อมซ่อมเบิ่งนั่นซ่อมเบิ่งนั่นคือจังเพิ่นสิมักคุณตาแม่นบ่
ขี่รถมา มันก็จักได้เราก็บ่ฮู้เนาะว่าเอาบักเผาให้แต่ถุงซอยแหน่ปะนะ
แต่ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสดี
มันขี่รถมา เออนี่ใส่ทั้งยิ้มทั้งหยังเอา ซอยก็ซอยตัวแล้ววะ เอาเอาถุงปุ๋ยมาเอาถุงปุ๋ยแล้วที่จับให้ใส่ อันใส่ถุงซอยแล้วเราบอก
ค่ะ
ในความฝันคุณตาคิดมักบ่
ฮะ
คิดมักบ่
มันก็มักรู้เหนียวล่ะแต่ว่ามันฝันเลยกันว่าให้เออให้ใส่ถุง
ค่ะ
บัดนี้ถุงละ ถุงละจักหน่วย
เต็มเต็มถุงปุ๋ยเลยเต็มให้ได้หลายหลายถุงเต็ม
โอ้ ถุงละจักหน่วยคุณตา
จำไม่ได้
จำบ่ได้แต่ว่าตอนเก็บนั่นก็แนมหน้าผู้สาว ผู้สาวเขาก็ยิ้มใส่จั่งซี้บ่
เออ เออจับ
ในความฝันมีความสุขบ่คุณตา
มันก็ไปเถอะเถอะเถอะอยู่มันก็ท่วมถูกกันว่าเรื่องยิ้มเรื่องนั้นเนาะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สาวก็เทิงยิ้มเทิงเขิน
เออ ก็จับใส่มันบักเผาแนวเขาเป็นหน่วยเป็นหน่วยเนาะจับใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
ค่ะ
มันมันฉีดเอาใส่รถมานะบักเผาใส่รถมา
ค่ะ รถนั่นรถหยังคุณตา รถ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพ
อืม
เห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่
บ่จำไม่ได้เลย
บ่เห็น
บ่บ่ได้เบิ่ง
อ๋อ บ่ได้เบิ่ง
อืมนี่ละขนมเผาใส่รถเท่านั้น
แต่ว่าเพิ่นขับมาผู้เดียว ค่ะ
อืม
คุณตาสารคามนี่ฝันเห็นแต่ผู้สาวนี่ถือว่าฝันดีเลยเนาะตาเนาะ
แล้วว่าสามเตี้ยเราแต่
สาม
ค่ะ
ก่อนด้วยกันเลย
เทื่อแล้ว
ค่ะงวดหนึ่งก็ลงอาบน้ำเนาะ
เออ เออ
คลิปนานเนาะลงอาบน้ำ
แล้วว่าไว้ก็มันตะกี้เนาะกินในใจอยู่
คลิปนี้ได้ให้คุณตาแปลตัวเลข
ถ้า
คุณตาสิแปลตัวใดคะ
มันมันแปลไม่ได้แต่ว่าก็มักมักคือเก่ามักมักศูนย์สี่ศูนย์ห้าคือเก่าเลย
คิดว่าเลขอยู่คือเก่า
เออ
เพราะว่าบักพร้าวนี่ก็กลมแล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออ
หลายหน่วยเนาะ แต่ว่าในความฝันนั่นก็เป็นผู้สาวเป็นผู้หญิง คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คะ
เออ บ่บ่บ่คุณ
บ่คุ้น
อืมแต่ว่าหน้าตาดีเด้อล่ะ
คนงามเลยบ่
อืมหน้าตา
อายุเลาๆจักปีคุณตา
โว้ยบ่บ่ถึงยี่สิบดอก
โอ้ สาวส่ำน้อย
เออ
บ่ทันถึงยี่สิบปีซ้ำ
เออ
เพราะว่าคุณตานี่ก็ว่าเลขที่อยู่
อืมก็คิด <laughs> คิดแต่คิดมักแต่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวนี้เลยจนตัวอื่นบ่คิด
ฝันจั่งใดก็มักแต่ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ล่ะ
เออ
ยังติดอยู่ในใจอยู่จั่งซั้น
อืม
ค่ะ มักแรงน่ะมักตัวใดคุณตาระหว่างศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
มักมักศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวนั้นเลยคน
เออค่ะ
ค่ะ
คิดในใจวันต่อจน
แต่ว่าในความฝันถ้าเว้าถึงว่าก็มีความสุขอยู่เนาะคุณตาเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้สาวนั่นก็ยิ้มใส่
ฝันเห็นผู้สาวเนาะ
อืม
กะบ่แน่เนาะเพราะว่าบักพร้าวก็กลมก็เป็นศูนย์ได้เนาะผู้หญิงก็
อืม อืม
ค่ะ
สี่เนาะ
ค่ะ
เออ
หรือว่าคุณตานี่ก็เป็นเก่าได้เนาะ
ค่ะ
เก่าสี่ศูนย์จังสี่มักบ่คุณตา
อืมเก้าเก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเนาะ
เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์สิบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
กับหมุนเด่นเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
คุณตาอายุจักปีล่ะคะ
ฮะ
คุณตาอายุจักปี
เอาก็เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดเนาะคุณตาเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มีเท่านั้นเนี่ยแหละ
มีเท่านี้เนาะ
แล้วว่าผมอยากขึ้นปะเรียกมันสิอยู่ว่าคิดว่าศูนย์สี่ศูนย์ห้านะนี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็มั่นใจตัวนี้อยู่เด้
ค่ะ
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 เบิ่ง
เป็นตัวเก่าเนาะ
อืม
ก็ถือว่าตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายของคุณตาสารคามเนาะค่ะเนาะ
อืม
ฝันสามเทื่อ ตัวเลขก็ยังอยู่ตัวเก่าทุกรอบเนาะคุณตาเนาะ
ตัวเก้า อืม
ทั้งสามคลิปก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ คุณตาเพิ่นก็เป็นคนที่ ฝันดีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าคุณตาแปลตัวเลขบ่เก่ง แต่ว่าถ้าได้แปลได้ตีนี่ว่าแม่นบ่พลาดเนาะคุณตาเนาะ
อืมแต่ว่าก็คิดตัวเก่าเนี่ยเด็ก
ค่ะ
ทุนตีทุนสนน่ะ
คะนิ่งอยู่นำตัวเก่านี่ล่ะ
เออ
หนักอยู่นำตัวเก่าศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ล่ะเนาะคุณตาเนาะ
อืม ว่าตอนนั้นมันผู้ยิงนี่บอก
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สาวทำบอก
คลิปก่อนหน้านี้ก็ผู้สาวส่ำน้อยฮ้องบอกเนาะคุณตาเนาะศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืม อืม อืม
ค่ะ จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาสารคามได้หลายค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
อื
ค่ะขอบคุณ
ม
ขอบคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ เป็นผู้สาวค่ะ เป็นผู้สาวงามเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาขอกอกปักพร้าวซอยใส่ถุงค่ะ กอกใส่ในถุงค่ะ ค่ะ เพิ่นก็แปลเป็นตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าค่ะเก้าศูนย์สี่อายุของคุณตาสารคามนี่ก็เจ็ดสิบหกย่างเขาเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะค่ะกะหนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ กะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโศกๆมันๆนำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ ค่ะ มีคลิปดีๆอยู่ไสกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ